บำรุงหัวใจด้วยสมุนไพร แปด ชนิดของดีใกล้ตัว แค่เราเข้าไปในครัวเราก็เจอแล้วครับเพื่อนๆทุกคน โรคหัวใจครับเป็นโรคอันดับต้นๆครับของการที่เสียชีวิต เป็นโรคที่ทุกคนไม่อยากที่จะเป็นแต่เราก็สามารถป้องกันได้ครับ การเป็นโรคหัวใจครับเกี่ยวกับพฤติกรรมครับ การกิน การใช้ชีวิตรวมถึงการที่ไม่ได้ออกกำลังกายครับ ถ้าเรารู้เราก็สามารถป้องกัน การเกิดโรคหัวใจได้ครับ เพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะมาบอกถึง แปดสมุนไพรครับที่ช่วยดูแลหัวใจของเราครับ เพื่อนๆทุกคนก่อนจะไปฟังกันเลยว่ามีสมุนไพรอะไรกันบ้างครับ ก็ให้เพื่อนนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ เลยครับ เพราะว่าความรู้ครับจะมีมาแบ่งปันกับเพื่อนๆในทุกๆครั้งครับผมตามผมมาเลยว่าแปดสมุนไพรมีอะไรกันบ้างครับ ที่ในครัวของบ้านเราเนี่ยครับ หนึ่งครับกระเทียมที่ เพื่อนๆมีติดอยู่ในครัวอย่างแน่นอนครับ กระเทียมครับ มีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพหัวใจของเราครับ เพราะว่าในกระเทียมนะครับ จะช่วยลดไขมันเลวใน ในเลือดนะครับ แล้วก็ลดระดับไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นศัตรูร้ายของหัวใจของเราครับ กระเทียมครับจะช่วยลดโอกาสการอุดตันไขมันในหลอดเลือด อันทำให้เกิดโรคหัวใจได้นะครับ กระเทียมนะครับยังมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการแข็งตัวของเลือด ช่วยลดความดันเลือดครับ รวมทั้งนะครับ เป็นสารต้านการจับตัวเป็นก้อนของเลือด ด้วยการทำให้เกล็ดเลือดบางลงครับ จึง ป้องกันภาวะหัวใจขาดเลือด และก็สมองขาดเลือดได้ด้วยครับ เพื่อนๆทุกคนทานวันละ หนึ่งอ่าไม่ใช่ครับ วันละหนึ่งหัวก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด กีบก็ช่วยดูแลหัวใจของเราครับ เพื่อนๆทุกคน สองครับ หอมหัวใหญ่ หอมแดงแล้วก็ต้นหอมครับ เพื่อนๆทุกคน แม้นะครับจะมีกลิ่นฉุนนะครับ ไม่ถูกใจหลายๆคนครับ แต่ข้อดีนะครับ มีเยอะมากๆครับ ช่วยบำรุงเลือด และก็ดูแลหัวใจของเราครับ ช่วยยับยั้งนะครับ ไม่ให้เกล็ดเลือดนะครับ ไปรวมตัวกันจนแข็งตัวและไปอุดตันตามเส้นเลือดครับ ช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจลงได้เยอะมากครับ ช่วยลดอาการอักเสบ แก้หวัดคัดจมูกครับ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระครับ ที่ช่วยปกป้องเราจากโรคมะเร็ง แล้วก็ดูแลร่างกายของเราด้วยครับเพื่อนๆ อย่าเขี่ยทิ้งกันนะครับผม สามครับ พริกครับ คนที่ชอบกินพริกนี่ยิ้มอย่างแน่นอน เพราะว่าในพริกนะครับ มีรสชาติที่เผ็ดร้อนครับมันจะช่วยทำให้หลอดเลือดขยายช่วยละลายลิ่มเลือดครับลดการหดตัวของเส้นเลือดลดการจับ กลุ่มของเกล็ดเลือดครับลดการสร้างไขมันในร่างกายแล้วก็ไปช่วยยับยั้งดูดซึมไขมันในเส้นเลือดครับซึ่งนะครับมีผลต่อให้หัวใจของเราสูบฉีดเลือดไปใช้ได้อย่างสะดวกครับแล้วก็ ทำให้ไม่มีเลือดมาอุดตันตามหลอดเลือดแต่ก็อย่าทานให้เยอะเกินไปครับเพราะว่าจะทำให้ ปวดแสบปวดร้อนในกระเพาะหรือว่าเกิดการระคายเคืองได้ครับเพื่อนๆทุกคนแค่กินในพอประมาณที่ร่างกายรับได้ครับไม่ใช่เผ็ดจ๋าจนเกินไปครับเพื่อนๆ สี่ครับใบบัวบกครับ ในใบบัวบกนะครับมีธาตุเหล็กที่สูงมากนะครับเพราะว่าธาตุเหล็กครับเป็นสารช่วยบำรุงให้หัวใจนะครับแถมในใบบัวบกครับยังมีสรรพคุณที่ช่วยบำรุงเลือดป้องกันการเป็นโรคเลือดจางครับช่วยให้ผนังของหลอดเลือดแข็งแรงขึ้นยังช่วยแก้การช้ำในและร้อนในได้อีกด้วยครับเราสามารถนะครับทานสดและก็นำมาปั่นได้ครับเพื่อนๆทุกคน ห้าครับ กระเจี๊ยบแดง ช่วยลดไขมันในเส้นเลือดครับลดความดันเลือดบำรุงเลือดให้ไหลเวียนดีขึ้นครับแล้วก็ทำให้หัวใจของเราแข็งแรงและก็บำรุงร่างกายของเราด้วยครับ แล้วก็อยากแนะนำครับให้เวลาที่เราต้มกระเจี๊ยบครับให้เราใส่พุทราจีนไปด้วยครับ เพราะว่าการทานน้ำกระเจี๊ยบอย่างเดียวครับมันจะทำให้ตับของเราต้องทำงานมากครับให้ใส่พุทราจีนไปด้วยพร้อมต้มกับกระเจี๊ยบแล้วก็ใส่น้ำตาลไปสักนิดหนึ่งเพื่อลด รสชาติของความเปรี้ยวครับแล้วก็สามารถดื่ม ได้ทุกๆวันเลยครับเพื่อนๆทุกคน หก ดอกคำฝอยครับ ในดอกคำฝอยครับ มีสารสำคัญครับที่ช่วยป้องกันโรคหัวใจครับและก็รักษาหลอดเลือดได้ครับดอกคำฝอยนะครับจะช่วยลดการจับตัวของเกล็ดเลือดช่วยลดไขมันในเส้นเลือดลดความดันเลือดสูงบำรุงเลือดครับทำให้นะครับเลือด ไปไหลเวียนดี ไปสู่หัวใจได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูแลระบบต่างๆของร่างกายของเราครับแล้วก็ช่วยป้องกันครับโรคหัวใจวายหัวใจเต้นผิดปกติแล้วก็เส้นเลือดหัวใจที่ตีบครับโดยนะครับเราสามารถนำมาเป็น เรียกทำเป็นชาดอกคำฝอยก็ได้ครับผม เจ็ดครับใบเตยครับที่ บ้านเพื่อนๆคงปลูกกัน เกือบจะทุกบ้านนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีก็สามารถซื้อได้ครับราคาก็ไม่แพงครับ ใบเตยนะครับ ช่วยให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเป๋าครับแล้วก็ยังมีนะครับฤทธิ์ช่วยบำรุงกำลังแล้วก็ระบบประสาทครับพร้อมช่วยบำรุงหัวใจของเราให้แข็งแรงลด ความดันโลหิตสูงอีกด้วยครับโดยการนะครับนำใบเตยไปต้มกับน้ำเปล่าครับผมก็ได้ทั้ง ชื่นใจแล้วก็ดูแลหัวใจของเราได้ด้วยครับเพื่อนๆทุกคน แปดครับอันดับสุดท้ายคือชาเขียวครับ มีสารสำคัญนะครับสามารถนะครับป้องกันการจับตัวของเกล็ดเลือดครับแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระครับช่วยลดไขมันชนิดไม่ดีเพิ่มไขมันชนิดที่ดีครับป้องกันหลอดเลือดตีบครับและช่วยให้เลือดแข็งตัว ยาก ชาเขียวนะครับยังช่วยลดระดับน้ำตาลและก็ช่วยลดความดันให้ลงมาเป็นปกติครับ พร้อมช่วยย่อยอาหารล้างสารพิษแล้วก็ช่วยให้เม็ดเลือดขาวสร้างตัวทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นอีกครับผมแต่นะครับก็ไม่ควรทานเกินวันละสามแก้วครับเพราะว่าในชาเขียวก็มีส่วนผสมของคาเฟอีนครับผมก็ทานแค่พอดีก็จะทำให้หัวใจของเราดีรวมถึงสุขภาพเพราะว่าชาเขียวก็ช่วยเกี่ยวกับการลดความอ้วนได้ด้วยเหมือนกันครับเพื่อนๆทุกคน เห็นไหมนะครับเพื่อนๆสมุนไพรที่อยู่ในครัวบ้านของเรานะครับช่วยดูแลหัวใจของเราให้แข็งแรงราคาก็ไม่แพงเลยครับผมแต่ไม่ใช่นะครับแค่ทานเฉพาะแต่สมุนไพรครับเราต้อง รวมถึงอาหารการกินต่างๆรวมถึงการใช้ชีวิตพฤติกรรมต่างๆรวมถึงการออกกำลังกายด้วยครับการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอล้วนแล้วครับเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้หัวใจของเราแข็งแรงและอยู่กับเราไปนานๆครับจึงจำเป็นครับต้องใส่ใจและดูแลนะครับผมแล้วมาเจอกันในคลิปต่อไปอีกนะครับเพื่อนๆทุกคน